หน้าเราเป็นแขกเลยจ้าราดูเลยจ้าใหญ่มากไม่รู้ว่าแบกไปได้ยังไงนะคะไปดูดไขมัน 1.5 ล้านรู้สึกตัวเองมีค่าฮัลโหลสวัสดีค่ะก็วันนี้นะคะถือโอกาสเลยที่เราจะรวบรวมการศัลยกรรมของเราทั้งหมดตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยว่าเราทำอะไรบ้างนะจะพูดก่อนกันคนแอนตี้ศัลยกรรมนะคะว่านาบก็ไม่ได้แนะนำให้หลายคนเนี่ยไปทำศัลยกรรมคือถ้าใครภูมิใจหน้าตัวเองแล้วอ่ะก็ไม่ต้องไปทำก็ได้นะคะแต่ว่านาบเนี่ยชอบคนสวยๆอยากสวยแบบเขานาบก็เลยเลือกที่จะทำนะคะเริ่มตอนที่อายุประมาณอยู่ประมาณม.6 เราอะอยากดั้งโด่งแล้วก็เราอะทำงานแล้วนะเราจ่ายค่าเทอมเองได้เรามีเงินเก็บแล้วอะไรอย่างเงี้ยอายุยังไม่ถึง20หรอกแต่ว่าความคิดเราแบบอะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่าเรารับผิดชอบได้อันนี้คือเงินของเราเราสามารถเอาไปทำได้เราก็ขอแม่เราแล้วก็ให้พี่เราอะไปเซ็นรับทราบให้ตอนเราทำเพราะว่าอายุเราไม่ถึงเนอะเราก็เลือกที่ SLC เพราะว่าตอนนั้นน่ะเราศึกษาแล้วคือเราศึกษาเยอะมากก็แบบมีหลายคลินิกมากแต่ละหมอเนี่ยก็ทำแต่ละทรงไม่เหมือนกันแต่ตอนนั้นเรารู้สึกว่า SLC อะปลอดภัยที่สุดก็เลยเลือกที่ SLC เลยค่ะ 49,000 นะคะอันนี้เป็นครั้งแรกที่ทำจมูกเลยค่ะก็ทำมาหน้าคมเลยค่ะเพราะว่าบอกหมอเอาโด่งมากๆแล้วก็คือเรามีเชื้อสายอิสลามอยู่แล้วอ่ะพอบอกหมอว่าเอาโด่งมากๆทำมาคือแบบหน้าเราเป็นแขกเลยจ้าลาดูลาดูเลยจ้าแล้วทีนี้พอมาประมาณเริ่มจะเข้ามหาลัยก็รู้สึกว่าหน้าคมแล้วนมต้องโตปะวะคือความคิดเรานะเว้ยแต่ว่าคนอื่นแบบคิดยังไงเราไม่รู้ไงเราก็เลยไปทำนมเลยจ้าตอนนั้นทำที่หมอชาชัย Absolute Clinic นะคะตอนนั้นทำราคาประมาณ 80,000 กว่าๆแต่ละคนเนี่ยราคาไม่เหมือนกันคือมันแล้วแต่ซิลิโคนด้วยแล้วก็แล้วแต่หมอแล้วแต่ส่วนลดด้วยแต่คือนับทำมาประมาณ 80,000 กว่านะคะเข้าปีหนึ่งหน้าคมนมโตก็คือตรงคอนเซปต์ทำประมาณเกือบ400 ซีซีคือมันใหญ่แบบใหญ่มากไม่รู้ว่าแบกไปได้ยังไงนะคะด้วยความที่แบบเอ้ยตอนนั้นเป็นเฟชชี่ใช่ป่ะแบบเขารอบก็สวยนู่นนี่นั่นก็แบบเที่ยวมากินเหล้ากินเบียร์นู่นนี่นั่นก็เลยทำให้เราเนี่ยตัวอ้วนอ้วนจากเดิมมากๆแล้วก็โยโย่ที่แบบเรากินยาลดความอ้วนไปด้วยก็เลยเลือกที่จะไปดูดไขมันที่เกาหลีแล้วก็ไปแก้จมูกเพราะว่าตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราอะอยากนมโตแล้วก็หน้าเกาหลีเราแบบไม่อยากหน้าคมแล้วที่เราไปเกาหลีเนี่ยโรงพยาบาลที่เราทำโรงพยาบาลแรกก็คือจิวเวลรี่นะคะก็ไปดูดไขมันที่จิวเวลรี่นะคะทั้งตัวก็ราคา 800,000 บาทไทยนะคะแล้วก็จมูกอยากหน้าเกาหลีเราก็เลยต้องแก้จมูกนะคะจมูกของเราอันแรกเนี่ยคือซิลิโคนหมดเลยนะคะแต่ว่าพอมาแก้ที่จิวเนี่ยจมูกเนี่ยใช้กระดูกหลังหูร่วมกับซิลิโคนทรงไอนะคะพร้อมรัดแกนจมูกอยู่ที่ราคา 180,000 จ้ะแล้วก็ฉีดไขมันหน้าผากและขมับเรียงไขมันจัดเรียงไขมันใต้ตาคือตอนนั้นเนี่ยเบ้าลึกนิดนึงนะคะแล้วก็ตาโบนะไม่รู้ว่าราคาตอนนี้เท่าไหร่แต่ว่า รวมฉีดไขมันขมับกับจัดเรียงไขมันใต้ตาเนี่ย120,000นะคะพอมาช่วงประมาณปี 2 รู้สึกว่าปวดหลังมากๆเลยรู้สึกว่านมใหญ่เกินไปอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่แบบตอนนั้นคบกับแฟนเก่าอยู่แล้วก็แฟนเก่าแบบไม่ชอบที่นมเราใหญ่เกินไปเราก็เลยแบบงั้นเราแบบยอมเรายอมเจ็บตัวเพื่อแฟนเก่าเรายอมไปแก้นมก็ได้ไปแก้นมรอบ2นะคะแก้กับหมอชาติชายเหมือนเดิมนะคะที่ Absolute Clinic ค่ะก็ราคาแก้ก็อยู่ประมาณ120,000ขึ้นไปนะคะอันนี้มันแล้วแต่ซิลิโคนนะแต่นับเลือกซิลิโคนที่ดีที่สุดแต่ว่าถ้าใครติดต่อทางพี่หนูไปอาจจะได้แบบมีส่วนลดพิเศษก็ได้นะคะอาจจะไม่ถึง120,000ก็ได้แต่ว่าอันนี้นะแบบราคาคร่าวๆเนอะแก้นมนะคะให้เหลือประมาณ275ซึ่งเนี่ยเหลือ275ก็ยังรู้สึกแบบนมก็ยังใหญ่อยู่งงกับตัวเองหรือว่าควรจะตัดนมออกไปเลยอะไรอย่างนี้ปีที่แล้วนะคะกลับมาอ้วนอีกแล้วอ่ะแก้นมแล้วดูดไขมันแล้วควรจะผอมมันผอมได้แค่แป๊บเดียวพอมาถึงประมาณสิ้นปีที่แล้วเนี่ยอ้วนอีกแล้วกินเบียร์อีกแล้วไม่เข็ดก็คืออยากเจ็บตัวอะไรขนาดนั้นนะก็งงกับตัวเองเหมือนกันก็เลยไปดูดไขมันอีกแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเป็นรอบที่2เนอะเป็นงานแก้ทางพี่นกเนี่ยเขาได้ราคาที่ลดราคาของเขาเนี่ยเขาครอบคลุมไปถึงมีรถไปรับเราจากสนามบินอินชอนไปถึงโรงแรมแล้วก็มีคนดูแลอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือพี่นกเนี่ยใครที่ดูดไขมันกับเขาเขาก็จะมีเทคนิคการควบคุมน้ำหนักตัวเองแล้วก็มียาหลังดูดไขมันให้ทานแล้วก็มีการแบบแนะนำอาหารที่เราต้องทานในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะราคาเต็มเนี่ย 1,572,000นะคะแต่ว่าที่มันแพง 1,500,000ก็เพราะว่าเป็นงานแก้แล้วก็ดูดทั้งตัวนะคะแล้วก็เป็นอาจารย์หมอเจ้าของโรงพยาบาลนานะติดต่อทาง makeawishdiary ไปก็เลยลดให้ราคาพิเศษเหลือ 917,000 ถามว่าคนอื่นนะไปติดต่อพี่นกแล้วพี่นกสามารถลดให้ได้ไหมสามารถลดให้ได้เหมือนกันนะคะก็เดี๋ยวเราจะมาคำนวณราคาทั้งหมดนะคะเราจะคำนวณต่อหน้าไม่แอบแอแน่นอนจมูก HLC ตอนแรกนะคะ 49,000 นม 80,000 นะคะบวกกับดูดไขมันรอบแรก 800,000 ที่จิวเวลรี่นะคะแล้วก็บวกกับแก้จมูกที่จิวเวลรี่ 180,000 นะคะเพราะว่าเป็นเทคนิคกระดูกหลังหูเนาะแล้วก็ฉีดไขมันที่หน้าผากแล้วก็ขมับแล้วก็จัดเรียงชั้นไขมันใต้ตานะคะ 120,000 กลับมาแก้นมเนาะบวกอีก 120,000 หมอชาติชายมารอบสุดท้ายที่ทำล่าสุดก็คือดูดไขมันรอบ2 917,000 นะจ๊ะทั้งหมดที่เรารวบรวมยอดก็คือ 2,266,000 ทั้งตัวฉันอีนาคือสุดยอดรู้สึกตัวเองมีค่ามากๆตอนนี้ให้ไปตบกับใครก็คือไม่ไปแล้วนะจ๊ะนี่ไม่รวมค่าที่เราแบบร้อยไหมโบท็อกหรือว่า meso fat ต่างๆนานาถ้ารวมก็คือราคาจะสูงกว่านี้นะคะเกิดเป็นผู้หญิงมันลำบากเนอะแต่ว่าถ้าแบบเราต้องสวยเราก็ต้องแบบยอมเพราะว่าความสวยเนี่ยเรายอมไม่ได้จริงๆนะคะแล้วเราก็คาดว่าเราจะไม่ไปดูดไขมันอีกแล้วนะคะเพราะว่าเราไม่อยากไปดูดอีกแล้วค่ะถามว่าราคาแพงไหมที่ไปทำที่เกาหลีก็คือราคาที่เกาหลีจะอยู่ประมาณนี้อยู่แล้วค่ะแล้วโรงพยาบาลที่เกาหลีเนี่ยหมอแต่ละคนน่ะก็จะมีเทคนิคที่แตกต่างกันนะคะที่จะทำให้เราไม่ใช่ว่าดูดไขมันใครจะดูดก็ได้เพราะว่าการที่เราดูดไขมันเนี่ยลาไขมันออกไปอะเลือดก็จะออกไขมันก็ออกถ้าเราแบบว่าดูดแล้วแบบหมอไม่เก่งอะไรเงี้ยมันจะทำให้เราแบบทำเสร็จอะหนาว มากแล้วหรืออาจทำให้เราตายได้นะคะ ราคาเนี้ยนับรู้สึกว่ามันเหมาะแล้วกับความปลอดภัยของนับนะคะ คือเราจะทำอะไรเราต้องศึกษาให้ดี ซึ่งที่นับไปทำมาทั้งหมดเนี่ยนับก็ศึกษาดีแล้วนะคะ ว่าคลินิกหรือว่าโรงพยาบาลเนี้ยเก่งแล้วหมอก็เก่งแล้วก็ปลอดภัยแน่นอนนะคะ อันนี้เราก็มาแนะนำให้นะคะ แบบเป็นความรู้ว่าเราไปทำที่นี่แล้วก็ราคาเท่านี้ แต่ว่าถ้าแบบเขาอาจจะมีโปรโมชั่นนะคะ เราต้องติดตามโปรโมชั่นหรือไม่ เราก็ติดต่อไปทาง Make a Wish ก็ได้เพราะว่า Make a Wish เนี่ยเขาจะไปดีลกับโรงพยาบาลที่แบบดังแล้วหมอก็เก่งในเกาหลีให้เรานะคะ โรงพยาบาลที่เขาแบบดีลได้ก็ประมาณ 10 กว่าโรงพยาบาลที่หมอเก่งและดังในเกาหลีเลยค่ะ ก็จะได้ราคาที่ถูกแล้วก็มีคนมาคอยดูแลเรามีรถไปรับเราอะไรอย่างนี้นะคะ ก็หมดแล้วค่ะจะมารวบรวมราคาเท่านี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปดูดไขมัน คลิปดูดไขมันรอบ2เนี่ยลงอยู่ใน YouTube ช่องพี่แพทแล้วนะคะ แต่ว่าอีกรอบหนึ่งที่จะมารวมเนี่ยก็คือเป็นแบบให้ดูเลยว่าแบบดูดมาวันนี้ช้ำเท่าไหร่แหละช้ำยังไงบ้าง ช้ำมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยก็คลิปต่อไปรอเลยค่ะ เกี่ยวกับเรื่องดูดไขมันโดยเฉพาะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe ให้ฉันด้วยนะจ๊ะ